ผมจะทำไปเรื่อยๆจนกว่าผมจะตายครับผม ปลูกต้นไม้ก็บ่ได้หวังรวยบางอย่างหรอกครับผม เลี้ยงปลาก็บ่ได้หวังขายครับผมเอาแค่ได้กิน ปลูกจนมันเต็มสวนไปครับผม เนาะครับเนาะพี่น้องสวัสดีครับผม จะให้ทำยังไงในเมื่อใจ มัน หลงรักเธอแล้ว นะครับเนาะพี่น้องมันได้ฝังหลากครับผมถอนจะได้กับบ่ขึ้นครับผม ปลูกไม้ครับผมไม่ดูไม้พยุงยางนาตัวนี้ปนกันครับผม เพราะว่าผมสังเกตเบิ่งแล้วการปลูกไม้ปนกันเนี่ยมันโตเร็วครับผม ถ้าปลูก มันสี ต่างพันธุ์ต่างแย่งกันขึ้นครับผม มันก็เลยโตเร็วถ้าปลูกอย่างเดียวมันก็สียืดยืดไปซ่าๆครับผม เรื่องของมันไป นี่ครับผม เขาก็ มีปลูกอยู่ประมาณ400-500ต้นครับผม แต่ว่าต้นนี้เป็น ไม้ ยังครับผมไม้ไอ้ต้นใบมันกินได้นี่ไหม ยอดไผ่ทอนแม่นนะครับผม เอาละครับผม ลงมือแล้วครับพี่น้อง คนเฮามันมักบ่คือกันเนาะครับเนาะเอามันเต็มสวนไปเลยครับผม อย่ารีรอหรือว่าอย่ารอช้าเดี๋ยวตั้งกล้องขุดหลุมก่อนนะพี่น้องเนาะขุดหลุมปลูกเลยครับผม แต่โอ้ยลืมขี้ไก่เดี๋ยวต้องถอยไปเอาขี้ไก่ก่อน นี่เนาะพี่น้องเนาะบ่าวน้องก็ไปขุดกล้วยมาครับผมก็ได้วางต้นไม้แยกแล้วครับผมก็เป็น อ้าวไล่กองไล่ครับขออนุญาตเสร็จนะครับนั่นครับผมก็เป็นพระ ไอ้ไม้แดง ประดู ต้นกล้วย สักทองครับผมเห็นไหม กล้วย แดง มะค่าโมง ยางนานี่ขาดไปเลยครับผมพอยางนานี่เป็นตัว เดินเชือก อย่างดีเลยครับผม ว่าน้องกะทิ ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ครับผมเห็นไหม ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ ถ้าปลูก ผสมกัน มันสี เร่งการเจริญเติบโตครับผม ต้นไม้มันสีแข่งกันขึ้นครับ ยืดขึ้นยืดขึ้นยืดขึ้นแต่ปลูกอย่างเดียวคือผมปลูกแล้วเนาะพี่น้อง เนี่ยอย่างเดียวเหมือนบ่าวน้องปลูก มันก็สีขึ้น ใจเย็นๆซ่าครับผม มันบ่แข่งกัน บ่แข่งขันกันขึ้นครับผมบ่าวน้องก็สิปลูกกันครับ เอาเด้อพี่น้องบ่าวน้องก็สิไปใส่ปุ๋ยขี้ไก่ก่อน ลองก้นหลุม ใส่ลงไปแล้วเราก็คนเลยครับ กล้วยมันก็สิเป็นห่มไห้พี่น้องห่มไห้อย่างดีเลย เดี๋ยวคลุกคลุกคลุก เอาอ้อยให้ต้นไม้มันขึ้นเร็วครับ ตัดงาออกเลยพี่น้อง ตัดงาออกเลยครับผม หาหอมแบงมาปลูกด้วยครับเด้อแบบนี้ คักเลยเลย นี่ครับผม คุยขี้ไก่กันจัดลงไปแบบนี้เลยครับ ถุงมือไม่มี นี่ พอจัดลงไปแบบนี้เนาะ พี่น้อง คนๆแบบนี้เลยครับผม ให้เขาอยู่ใต้ดินเพราะว่าดินมันแต่ก่อนนี้มันเป็นดินขาวๆสิแหละครับ นี่ขาวๆแบบนี้นี่ แบบไม่อยากจะเกิดยังครับผม บ่าวน้องไถกบหญ้าลงไปลงมามันก็เลยเป็นปุ๋ยครับผม ปลูกเขากับบ่เกิดได้ครับผมวัง 6-7 ปีที่แล้ว ปลูกเขาได้ก็บ่เกิดครับผมตอนนี้ บ่าวน้องก็ได้โละล่องออกมาเป็นงานหน้าแล้วเขาเกิดเห็นบ่ครับผม มันเป็นจอมปลวกไงครับอยู่ตรงนี้ นี่ครับผมบ่าวน้องก็สิปลูกเรื่อยๆครับเด้อ เดี๋ยวคนตัวนี้ครับ ตั้งแต่ไปฉีดยามาเห็นงานหนักๆกับเมื่อยเลยครับผม มันก็สิแผ่ป่ะพี่น้อง นะครับเนาะ แกปลูกเลย นี่ครับผมจะมันขาดอะไรคือเฮา ต้องใส่ปุ๋ย หล่อเข้าไปนี่ กบไว้ เข้มเกินไปไรกับบดีครับผม ปล่อยให้รากเขาลงเร็วครับพี่น้อง มันต้องผสมผสานกัน ก่อน <laughs> มันได้ลองเบิ่งเนาะครับพี่น้องมันก็โอเคอีหลีเลยล่ะครับผม ตั้งเลยครับ บ่น้องเป็นยังคือต้องเฮ็ดหลุมลึกครับ เพราะว่า ช่วงนี้เขาปลูกต้นไม้มันสิงามดีเพื่อมันแรงนะครับเนาะ ถ้าตอนนี้เขาจะไปปลูกต้นไม้ เขาปลูกช่วงเมษามาเลยครับผมจนถึงเดือน 7เดือน8เดือน9ถ้าเดือน10เดือน11ช่วงน้ำหลายครับผมมันเป็นดินเย็นดินเย็นต้นไม้รากเขาจะไม่เดินครับผม ตัวนี้ดินยังอุ่นอยู่ครับผมเพื่อฝนตกมาเห็นมันเป็นหลุมนะครับผมนี่ เห็นนะ เป็นหลุม ให้น้ำฝนมันได้ขังครับผม เวลาเรารดน้ำมันบ่พี่น้องน้ำมันก็สิบ่ไหลออกเราก็เฮ็ดพูนๆขึ้นมาแบบนี้นี่เห็นเป็นแอ่ง เหมือนแอ่งกระทะ นี่ เห็นนะนี่พี่น้อง เห็นนะ เห็นแบบสีทุกๆหลุมครับ กดแน่นๆล่ะครับผมต้นไม้มันยังสิบ่ล้มบ่ตายกดแน่นๆเลยครับ นะครับเนาะพี่น้อง บ่าวน้องก็สิเร่งปลูกนะครับเด้อแกแบบคือบ่าวน้องบอกแล้วครับผม แล้วก็ค่อยไป รีวิวตอนแล้วแล้วก็ แล่นออกไปทางพุ่นต่อ เนาะพี่น้องบรรยากาศยามแลงครับผมอยู่สวนเกษตรพอเพียงบนผลิตบ่อกับบ่าวน้องครับผม คอยเบิ่งครับผม เดี๋ยวจะสิไปเบิ่ง ให้เบิ่งต้นสุดท้ายครับผม เดี๋ยวต้นกล้วยต้นนี้ขึ้นก่อนเนาะ เห็นบ่พี่น้อง การปลูกหอมแบง นี่ ผมไปซับออกมาหอมแบงยังอยู่เลยเอา ไม่ต้องเอาดินใส่ก็ได้ยัดเข้าไปครับผมเห็นบ่ เขียวปี ให้เขาเป็นร่มให้กันพึ่งพาอาศัยกัน นี่ใส่ลงไป เห็นไหม ว่ามือใช่ไหมพี่น้องเลย หายใจบด ทั่วท้องเลย พันธุ์ไม้นี่พี่น้องอาจสามารถหาขอได้ตาม อำเภออำหยังเด้อพี่น้องเด้อ กรมป่าไม้ครับผมเพิ่นมีแจกครับ บ่ต้องไปรอถ่าผู้ใหญ่บ้านหรอกครับผม บางเทื่อกับบ่ได้ได้ครับผม ได้ก็ได้น้อย ส่วนมากสิพัฒนาชุมชนสามารถแจกต่อเรามาให้ผู้ใหญ่บ้านประกาศ ได้ผู้ละ4-5 ต้นเท่านั้นแหละครับผม นี่ผมไปเอามา เกือบ500-600 ต้น นี่ครับผม เต็มรถนั่นแหละเอาพี่น้อง คอยว่ากันนะครับพี่น้อง เดี๋ยวจะไปรีวิวทั้งผลต่อครับผมไปปลูกต้นนี้มันแล้วก่อน ต้นไม้พวกนี้ก็เอาไปรดน้ำครับผม พาน้องไอเดินหน้าไปปุ่นไปจอดปุ่นนะครับเด้อ สู้กันต่อไป จนกว่าจะตายกันไปอีกข้างหนึ่งครับผม เห็นบ่ครับผมที่ผมเฮ็ดมานี่ บ่ได้หวังประโยชน์เพื่อของเงินครับผม แต่คอมเมนต์แต่ยังนี่ผมที่ถือเกละเลยครับผม เฮ็ดหยังเฮ็ดบ่ได้ขาย บอกสนใจครับพี่น้องเอาทำเราทำเพื่อความสุข ลดภาวะโลกร้อนเนาะครับเนาะพี่น้องเดินหน้าก่อนครับ เฮ็ดน้ำก่อน ต้นไม้หลายๆไปสินี่เฮ็ดไปเรื่อยๆครับผมประมาณว่าเฮาสิปลูก วันเดียวให้เสร็จเป็นไปไม่ได้ ต้นนี้เฮาปลูกไปน้ำเฮาได้ใส่ปุ๋ยไปน้ำครับผมมันก็โอเคเลยพี่น้อง ต้นไม้ก็ใหญ่ๆหลายต้นอยู่ครับเป็นบ่ สู้ครับผม สู้ก็ตายไม่สู้ก็ตาย แม้สิมีเงิน หลายบาท บ่ต้องว่าน้อยนะครับเนาะเอาหลายบาทแบบใส่บ่หมด ก็บ่มีความสุขหรอกครับผมแต่ชีวิต ถ้าเราใส่ชีวิตแบบ ใส่แต่เงินอย่างเดียวมันก็บ่มีคุณค่านะคุณภาพมากพี่น้องเนาะ ไปใส่มาใส่ก็ยากครับผมมีเงินหลายก็โอ้ยคิดยากลำบากกูสิไปทางใดดีเนาะเขาสิบ่ขาวเงินกูบ่ เราอยู่แบบมีความสุขไปสิแหละครับผมพี่น้องเห็นบ่ ต้นไม้ใหญ่เฮาก็มีนะครับเนาะแต่ว่าในการรดน้ำนี่รดให้เปียกไปเลยนะครับเด้อ มันดีอย่างหนึ่งคือเฮารดแบบ ให้เปียกทีเดียวนี่ รากเขาก็สิออกเลยหน้าฝนครับผม มันบ่ทันฝนมันยังบ่ทันแห้งครับผม ถ้าฝนแห้งอีหลีคือเดือนตุลาพฤศจิกาธันวา พวกนี้ถ้าปลูกต้นไม้อย่าไปปลูกเดือนนี้นะครับเด้อ เป็นยังว่าเฮ้ยปลูกเอาต้นไม้มาลงปลูกมันคือบ่เกิดวะ ดินมันเย็นครับผม น้ำมันทั่วถึงนะดินมันอิ่มน้ำครับผมนี่แหละครับผมพี่น้อง ทุกผู้ทุกท่าน ดินมันอิ่มน้ำถ้าปลูกไปน้ำห่อเดี๋ยวหดไปน้ำเพิ่นบ่ครับพี่น้องสุดยอดเด้ เบิ่งว่า บรรยากาศก็ดีนะ ต้นไม้ต้นไรธรรมชาติความสุข มันอยู่ข้างกายเราอยู่รอบตัวเรา ครับผม อย่าสิไปหวังอีหยังหลายครับผมคนเฮาจะเอาอะไรนักหนากับชีวิต สุดท้ายก็ ตายไปถูกเผาถิ่มคือเก่าครับผม นะครับเนาะ จังไดมื้อนี้บ่าวน้องก็ต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับผมหากคลิปนี้มีประโยชน์จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ เพราะว่าเราปลูก ให้ โลกของเรานี่ถูกทำลายโดยฝีมือมนุษย์ครับผม คนสร้างก็มนุษย์ ทำลายโดยก็มนุษย์ครับผม จะได้ก็ดูแลตัวเอง รักษาสุขภาพทุกผู้ท่านครับพี่น้องอยู่ดีมีแห้งครับผม เอาตัวรอดเพื่ออยู่ ไปในวันข้างหน้าครับผม บ่น้องสิเอาต้นไม้ออกปลูกอีกสัก10 ต้นแล้วก็สิได้ขอลาไปหากบหาเขียดใส่เบ็ดทำใบใส่กับบ่เห็นนะครับเด้อ